ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน ทุเรียนทอดกรอบเกรดพรีเมียม จากชาวบ้านจังหวัดระยอง คัดสรรทุเรียนระยองคุณภาพ มั่นใจได้ หอมกรอบไม่อมน้ำมัน เพราะเมื่อทอดเสร็จนำมาอบลมร้อนเพื่อไล่น้ำมันออกอีกครั้ง รับประกันความพรีเมียม ขนาด สองร้อย กรัม ห่อละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
มาเปิดประเด็นกันค่ะ เรียกว่างานนี้มีคนหัวร้อน ก๊วนสามกีบค่ะ ก็มีการพาทัวร์ลงทักษิณแซะพฤติกรรมชัดอยากกลับบ้านจนตัวสั่น หลังประกาศลั่นมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่มีปัญหา สืบเนื่องจากกรณีค่ะที่ทางด้านของนายทักษิณชินวัตรได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัว ซึ่งมีคนติดตามอยู่ประมาณ สอง ล้านคน โดยครั้งนี้ค่ะเป็นการพูดถึงกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ว่าไม่มีปัญหาไม่ควรยกเลิก ทั้งที่ประเด็นการแก้ไขกฎหมายมาตรานี้ นายชัยเกษมนิติสิริ ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคด้านการตรวจสอบ กระบวนการยุติธรรมและอำนาจรัฐพรรคเพื่อไทย เป็นคนพูดถึงและประกาศชัดว่าเตรียมผลักดัน ซึ่งทางด้านของนายทักษิณค่ะ ก็ได้มีการโพสต์สรุปในประเด็นดังกล่าวประมาณว่า ผมขอแนะนำว่าก่อนจะมาบอกว่าแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือไม่ ขอให้เริ่มย้อนคิดว่าเมื่อตัวกฎหมายไม่เคยมีปัญหา แต่คนที่เป็นปัญหาคือคนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรม และคนที่นำประเด็นนี้มาสร้างความแตกแยกในสังคมต่างหาก ถ้ามีการจัดระเบียบให้ถูกต้อง และมีการพูดคุยกับผู้เห็นต่างบ้าง ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี และนำไปสู่การรักษากฎหมายที่เป็นธรรม และก็จะไม่มีใครเดือดร้อน แต่วันนี้ขอย้ำอีกครั้งว่า ประเทศขาดการบริหารจัดการ เลือกที่จะใช้ law and order เท่านั้น ขอให้ทั้งสองฝ่ายหยุดดราม่า หายใจยาวๆมาเริ่มต้นใหม่ ตามที่ผมแนะนำเบื้องต้นเพื่อความรัก เพื่อการถวายความจงรักภักดีที่ถูกต้อง ถูกทาง ไม่ให้เจ้านายต้องถูกคอรหาโดยที่ไม่รู้ หลังจากนั้นค่ะก็มีผู้ใช้ Facebook ซึ่งก็ชัดเจนว่าเป็นกลุ่มที่สนับสนุนการชุมนุมสามนิ้ว รวมทั้งยังมีจิตใจที่ฝักใฝ่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจำนวนหนึ่งค่ะ เข้ามาเคลื่อนไหวและโจมตี ซึ่งก็มีข้อความไม่พอใจแนวแนวคิด แล้วก็มีรายละเอียดระบุว่า กลับไปพักแล้วหายใจยาวๆนะโทนี่ ครับ หนึ่งหนึ่งสอง ไม่ใช่ปัญหาว่าซ่าน ก็สมควรละที่ไม่ได้อยู่ในประเทศดักดานจริงๆ ผิดหวัง พูดอะไรมาคะคุณทักษิณให้เกียรติอากงที่ตายจาก หนึ่งหนึ่งสอง บ้างเถอะค่ะ นึกถึงคนเสื้อแดงที่ตายเพราะคนบ้าอำนาจบ้างค่ะ พิมพ์ออกมาได้ไงหยุดสอนค่ะ ในเมื่อตัวกฎหมายและกระบวนการมันมีปัญหาก็ยกเลิกไปเลย อยากกลับบ้านจนตัวสั่น และอีกคอมเมนต์ค่ะก็ระบุว่า ถ้าจะมาพล่ำอะไรใน Clubhouse รอบหน้าก็ขอให้แก้ตัวดีๆนะ ผมให้โอกาสอีกหนึ่งครั้งที่จะฟังคุณทักษิณพูด ถ้ารู้สึกว่าไม่เข้าท่าก็ก้าวไกลยาวๆแหละครับ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อปซี ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ